สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ใครเจอโน้สอุดมที่ไหนตบมันเลยกระทืบมัน นะ กระทืบให้ยับคาเวทีเลยสมมตินะเป็นเรื่องสมมติ นะเจอที่ไหนกระทืบมาเลยบุกไปที่บ้านมาแล้วฆ่ามันทิ้งซะอย่างเงี้ยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นเรื่องที่ดีก็คือการมีพอกินพอใช้ไม่ฟุ่มเฟือยไม่ทำอะไรที่เกินตัว นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีปรัชญาของในหลวงเป็นเรื่องที่ดีนะครับ นะพอกินพอใช้ไม่เกินตัวลงทุนไม่เกินตัวใช้จ่ายก่อหนี้ก่อสินไม่เกินตัว นะทำบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายนะไม่โลภไม่อะไรต่างๆอันนี้คือปรัชญาเป็นเรื่องที่ดี ใครเวลาเราพูดเรื่องพอเพียงแล้วมีคนโยงว่าเป็นการหมิ่นสถาบันนะฮะให้ดำเนินคดีหมิ่นประมาท นะดำเนินคดีหมิ่นประมาทคนนั้นเลยพอเราพูดว่าพอเพียงปุ๊บมีคนบอกว่าให้ไปแจ้งความจับเราหมิ่นสถาบันนะ ถ้าคุณได้รับความเสียหายคุณปรึกษาทนายแล้วก็ฟ้องร้องดำเนินคดีหมิ่นประมาทได้เลย นะครับเพราะว่าเราสามารถพูดคำว่าพอเพียงได้มันเป็นภาษาไทย นะเราเป็นคนไทยจะให้พูดภาษาอังกฤษหรือไงล่ะ นะครับ นะฮะ โน้สอุดมโดนด่าโน้สอุดมโดนด่าทำไมก็ไม่เห็นมีใครครับคนด่าก็เป็นกลุ่มเดิมๆนะกลุ่มที่เขาเรียกว่าอะไร อ้างว่ารักสถาบัน แล้วก็ไปกล่าวหาว่าโน้สอุดมนั้นไปหมิ่นสถาบัน นะไปหมิ่นโครงการพระราชดำริอะไรต่างๆนะเราไปถอดคำพูดถอดเทปอะไร คลิป เดี่ยวอะไรเดี่ยวไมโครโฟน special super soft power อะไรของเขาเนี่ย ถ้าเราไปนั่งดูสัก 3-4 รอบเนี่ยเราจะเห็นแล้วเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องสถาบันและไม่ได้หมิ่นสถาบันเพราะนั้นใครที่ไปใส่ร้ายเขาเนี่ย ผมแนะนำให้ไปดำเนินคดีตามกฎหมาย นะ แนะนำให้ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่าการที่คุณจะไปกล่าวหาว่าใครหมิ่นสถาบันเนี่ยคุณต้องมีพยานหลักฐาน พยานหลักฐานต้องชัดเจน ในมาตรา 112 เนี่ยเขียนไว้เลยนะผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ นะครับหรือรัชทายาทหรือพระราชินีเนี่ยมันมีหรือเปล่า นะครับข้อความตรงไหนที่ว่าเป็นการพูดถึงพระองค์ท่าน ถ้ามันไม่มีก็คือการใส่ร้ายใส่ความนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ฝากทาง Netflix นะฝากคุณโน้สอุดมนะใครที่กล่าวหาว่าคุณหมิ่นสถาบันเนี่ย นะคุณช่วยไปปรึกษาทนายคุณเนี่ย ถ้ามันเข้าข้อกฎหมายก็ใช้สิทธิ์ทางศาลไป นะคนเหล่านี้จะได้แบบ ก่อนพูดจะได้คิด เพราะเวลาที่เราจะพูดอะไรเราต้องผ่านสมองผ่านการไตร่ตรองนะครับนะไม่ใช่ว่าพอเขาพูดว่าพอเพียง กูเป็นคนไม่รู้จักพอก็เป็นไงหมิ่นสถาบัน นะครับนะ ไปแซะโครงการพระราชดำริเขาไม่ได้พูดเลย คนที่จะทำให้ โยงไปเรื่องสถาบันก็คือคนที่อ้างตัวว่ารักสถาบันแต่ ถ้าเรารักสถาบันนะครับ นะเราต้องไม่ดึงสถาบันลงมาต่ำ ไม่ดึงฟ้าต่ำนะครับสถาบันเป็นสิ่งที่เคารพสักการะเขียนไว้รัฐธรรมนูญชัดเจน บุคคลใดจะล่วงละเมิดมิได้ นะครับและคุณโน้สอุดมเนี่ย เขาเป็นตลก stand-up comedy แปลตรงตัวก็คืออะไร เดี่ยวไมโครโฟนนะครับ นะ comedy คือตลกตลกก็คือหมายถึงว่าเขาเจตนาของเขาคือเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นใครไปกล่าวหาเขาบอก หมิ่นสถาบัน นะ ใครไปกล่าวหาเขาหมิ่นสถาบัน ใครไปกล่าวหาหมิ่นเจ้าใครไปกล่าวหาว่าเป็นการดูถูกเหยียดหยามเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งปรัชญาของพระองค์ท่าน คนคนนั้นคือการใส่ความใส่ร้ายนะโน้สอุดมหรือ Netflix ได้รับความเสียหายก็มีสิทธิ์ปรึกษาทนายใช้สิทธิ์ทางศาล นะครับ นะเราไม่ควรเอาสถาบันเนี่ย มาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่อง การแสดงตลกชื่อมันก็บอกแล้วตลก นะ ตลกมันก็ต้องอะไรหยาบคาย นะตลกที่ไหนสุภาพคุณกับผมผมกับคุณมีไหมมีแต่กูกับมึง นะไอ้เอี้ยไอ้นั่นไอ้นี่อะไรต่างๆมันภาษามันก็ต้องหยาบคายเพื่อความบันเทิงเหมือนผมก็ยังกูกูมึงมึงเลย มันเป็นลักษณะของสีสันในการ แสดง นะการแสดงตลกเช่นเราแต่งตัวเป็นพระ อย่างนั้นก็แต่งตัวเป็นตำรวจอย่างนั้นก็ติดคุกติดตารางกันหมดเลยครับ ตลกเนี่ยเยอะแยะนะตลกแจ๊สชวนชื่นตลกใครตะใครต่างๆเนี่ยเขาแสดงตลกเขาก็แต่งตัวเป็นพระ อย่างนี้ก็เป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย นะ เองจะบ้ากันไปแล้วครับบ้ากันไปใหญ่แล้ว สติปัญญาเนี่ยในสมองเนี่ยลองไปให้หมอลองตรวจสอบดิ ในสมองเนี่ยมีเนื้อสมองมีรอยหยักไหม หรือว่ามีตะขี้ นักแสดงตลกเนี่ยเขาก็แต่งตัวเป็นพระ แต่งตัวเป็นตำรวจก็ติดคุกติดอะไรกันหมดเนี่ยบางคนก็สภาโจ๊กอะไรต่างๆเนี่ยแสดงอ้างตัวเป็นนักการเมืองหน้าตาคล้าย ลุงป้อม หน้าตาคล้ายยิ่งลักษณ์หน้าตาคล้ายทักษิณ นะหาคนหน้าตาเหลี่ยมๆนะเอาคนเหลี่ยมจัดจัดหน่อยมาแสดงสภาโจ๊กก็ติดคุกติดตารางกันหมดนะครับ ตลกนะครับ การแสดงตลกก็คือหนึ่งต้องใช้คำหยาบมันจะได้ดูน่าสนใจฮา ตลกทุกคนก็กูกูมึงมึงเนี่ย สัตว์เลื้อยคลานเต็มบ้านเต็มเมืองอ่ะเยอะแยะนะครับ นะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรต่างๆยกตัวอย่างนะ คำหยาบเป็นเรื่องปกตินะในระบบโซเชียลมันธรรมดามันเป็นเรื่องจริงอ่ะ เราจะไปดัดจริตทำไมจริงไหมครับพี่น้องครับ ใครฟังพี่เดย์แล้วก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะเห็นต่างไม่เป็นไรแล้วครับ นะเห็นต่างก็เห็นต่างไปนะฮะแต่อย่าไปแค่แบบ จะไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือศีลธรรมไม่ได้ เราเห็นต่าง นะเราจะไปทำร้ายเขาก็ไม่ได้ จะไปฆ่าเขาได้ไหมไม่ได้ นะตามฆ่าตามอุ้มเขาก็ไม่ได้เราเห็นต่าง ก็อย่างที่พี่เหลี่ยมของผมเนี่ยพี่ทักษิณชินวัตรเนี่ย เห็นต่างก็ต่างคนต่างอยู่ทักษิณก็อยู่ไปเนี่ยจันทร์ส่องหล้า เศรษฐาก็อยู่ไปทำเนียบรัฐบาลก็ต่างคนต่างอยู่ไปต่างคนก็ต่างทำนะ เศรษฐาก็ไปกรุงเทพนะออกอีเวนต์ นะทักษิณก็ไปไหนล่ะ ไปภูเก็ตนะ นโยบาย พม่ากะเหรี่ยง รัฐบาลก็ทำไปทักษิณก็ทำไปก็ต่างคนก็ต่างทำไป นะก็แบบที่ทักษิณหรือพี่เหลี่ยมผู้น่ารักของผมเนี่ย นะก็เป็นคนเหลี่ยมจัดเนี่ยนะครับ ก็ต่างคนต่างก็ว่ากันไปต่างคนต่างอยู่ นะไม่ใช่ว่าใครเห็นต่างเรานี่จะเป็นไง ส่งคนไปฆ่าส่งคนไปกระทืบอะไรไม่ได้ไม่ได้นะครับ เราจะไปฆ่าใครก็ไม่ได้ไปอุ้มใครก็ไม่ได้กระทืบใครก็ไม่ได้ นะ แล้วบางคนไปโพสต์ถึงขนาดนะครับ บ้านโน้สอุดมอยู่แถวบางกะปิ เราชี้เป้า ให้พวกคุณมาฆ่าให้พวกคุณมาทำร้ายร่างกายเขาไม่ได้นะครับอันนี้เป็นวิธีการที่เขาเรียกว่า นะไม่มี คุณธรรม แล้วก็ผิดกฎหมายด้วย ถ้าเราไปดูกฎหมายอาญาเขาเขียนไว้ชัดผู้ใดโฆษณาประกาศให้บุคคลอื่นมาทำร้ายร่างกายใครเนี่ยมันทำไม่ได้ครับ นะพี่เดให้ความรู้ทางกฎหมายเพราะเราเป็นนักกฎหมายผมเรียนมา นักกฎหมายก็สอนเรื่องการให้ความรู้ทางกฎหมายเป็นแบบอย่างที่ดีในการเคารพกฎหมายถ้าเราจบกฎหมายเรามีความรู้กฎหมายแต่เราไปประกาศโฆษณาให้คนไปกระทืบคนนั้นฆ่าคนนี้ไปด่าคนนี้มาไปซุ่มจับไปอุ้มมันมากระทืบอะไรต่างๆเรามีรางวัลให้ไม่ได้ครับ เรามาดูกฎหมายอาญานะครับพี่เดให้ความรู้กันแล้วบอกแล้วรายการพี่เดเป็นรายการให้ความรู้กับประชาชน นะ เรื่องความรับผิดทางอาญาเดี๋ยวก่อนนะ มาตราอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะครับ83 84 85ประมาณ80 85นะ เดี๋ยวก่อนนะ มาตรา85กฎหมายอาญาใครอยากรู้เนี่ยเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่ามาตรา85กฎหมายอาญา ผู้ใดโฆษณาหรือประกาศแก่บุคคลทั่วไปให้กระทำความผิด และความผิดนั้นมีกำหนดโทษไม่ต่ำกว่า6เดือนต้องระวางโทษกึ่งหนึ่งของโทษที่กำหนดไว้ ถ้าได้มีการกระทำความผิดเพราะการโฆษณา ผู้ที่โฆษณาหรือประกาศต้องรับโทษเสมือนตัวการเช่น นะเราโฆษณาว่าใครเจอโน้สอุดมที่ไหนตบมันเลยกระทืบมัน นะ กระทืบให้ยับคาเวทีเลยสมมตินะเป็นเรื่องสมมติ นะเจอที่ไหนกระทืบมันเลยบุกไปที่บ้านมาแล้วฆ่ามันทิ้งซะอย่างเงี้ย การกระทำดังกล่าวเนี่ยนะรับโทษ1 ใน 3อย่างฆ่ากันตายนี่ก็ประหารชีวิต1 ใน 3ก็ประมาณสัก15 ปี เพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังใครก็แล้วแต่ที่จะประกาศเชิญชวนให้ใครไปกระทืบใครไปตบใครเนี่ยทำไม่ได้อย่าไปทำ นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังเราเห็นต่างไม่เป็นไร <coughs> เห็นต่างไม่เป็นไรอย่าไปโฆษณาให้คนไปกระทืบคนนั้น ไปอุ้มคนนี้บุกบ้านเขาอะไรต่างๆทำไม่ได้ นะครับทำไม่ได้นะผมเองเนี่ย สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดจากข้อกฎหมายนะขอให้เชื่อพี่เดครับ นะเชื่อพี่เดเพราะพี่เดเรียนมานะเรียนมาผมเรียนจบนิติศาสตร์มาจริง เป็นเรื่องจริงครับจบรามคำแหงมานะฮะ ตั้งแต่ปี 2527 นะจบมาจริงนะของผมเนี่ย เรียนจริงจบมาจริงแล้วก็ไปจบเนติบัณฑิตจบจริงนะครับไปเรียนจริงแล้วจบจริง เป็นทนายความมา38 39 ปีใบอนุญาตตั้งแต่ปี 28 ก่อนจะมีสภาทนายความตอนนี้อายุ 61 ปีแล้วเรียนจริงจบจริงรู้จริง เพราะฉะนั้นสิ่งที่มาให้ความรู้กับประชาชนเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นอย่าไปประกาศโฆษณาให้ใครไปกระทืบโน้สอุดม อย่าไปประกาศโฆษณาให้คนนั้นคนนี้ไปทำผิดกฎหมายเช่นไปแจ้งความมาตรา 112 ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่า นะโน้สอุดมไม่ได้กระทำความผิดตามมาตรา 112 ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าไม่มีพยานหลักฐานใดที่จะพิสูจน์ว่า เขาคือผู้กระทำความผิดตามมาตรา 112 เพราะนั้นใครที่ไปประกาศโฆษณารับโทษ1 ใน 3 แต่ถ้ามีคนไปแจ้งความจริงๆก็รับโทษเต็ม นะโฆษณาให้คนอื่นทำผิดกฎหมายไม่ได้ นะครับเชื่อพี่เดนะพี่เดเรียนมานะครับนะ ผมเรียนมาเพราะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงไม่ว่าใครจะชอบพี่เดหรือไม่ชอบไม่เป็นไร นะครับ พอพูดถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นเรื่องที่ดีก็คือการมีพอกินพอใช้ไม่ฟุ่มเฟือยไม่ทำอะไรที่เกินตัว นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีปรัชญาของในหลวงเป็นเรื่องที่ดีนะครับ นะพอกินพอใช้ไม่เกินตัวลงทุนไม่เกินตัวใช้จ่ายก่อหนี้ก่อสินไม่เกินตัว นะทำบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายนะไม่โลภไม่อะไรต่างๆอันนี้คือปรัชญาเป็นเรื่องที่ดี นะเพราะฉะนั้น อย่าทำร้ายคนอย่าทำร้ายโน้สอุดมโดยการดึงสถาบัน นะมาสร้างความแตกแยก โดยหวังผลทางการเมืองหรือหวังยอดวิวยอดไลค์ ในช่องในเพจของตัวเอง นะครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยครับ นะเดี๋ยวนี้ประชาชนเขาตาสว่าง คนที่รักสถาบันหรืออะไรต่างๆเขารู้ว่าไอ้พวกนี้ดึงฟ้าต่ำ นะไอ้พวกนี้พยายามจะเอาสถาบันมาสู่ความขัดแย้งหาประโยชน์สำหรับตัวเอง นะครับ นะบางคนก็เป็นนักการเมือง ให้สัมภาษณ์แถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง นะแล้วก็ไปด่าทอ นะด่าทอนะครับ โน้สอุดมว่าเป็นตลกที่เอาคำว่าเอาเศรษฐกิจพอเพียงมาหากิน เป็นนักการเมืองนะผมไม่บอกว่าเป็นใครแล้วกันนะไปแถลงนะครับ นะไปแถลงนะครับในนามของรัฐบาลว่า โน้สอุดมคือตลกที่หากินจาก เอาเศรษฐกิจพอเพียงมาหากิน นะครับ นะครับเขาพูดแบบนี้เขาด่าโน้สอุดมนะผมอยากจะกราบเรียนนักการเมืองนะครับ นักการเมืองอย่าทำตัวเป็นตลกทางการเมือง นะ นะตลกทางการเมืองเนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและเศรษฐกิจเลย ถ้าเป็นตัวตลกทางการเมืองเนี่ยแต่ถ้าเป็นตัวตลกแบบโน้สอุดมเนี่ย นะครับคือตลกและสร้างความสุขให้กับประชาชนได้ ตลกและ หาเงินหาทองใช้ได้ ตลกเสร็จแล้วหาเงินหาทองเสร็จแล้วเอาเงินทองที่ได้จากการแสดงตลก เอาไปจ่ายภาษีผมว่าแบบนี้นะ เป็นตลกที่เป็นประโยชน์กับประชาชน นะพี่น้องคิดเหมือนผมนะ คือคุณเล่นตลกทางการเมืองคุณจะพูดคำหยาบคำเสียดสีแซะคนนั้นแซะคนนี้ นะก็เป็นเรื่องตลกไม่ได้มีเจตนาร้ายชื่อมันก็บอกอยู่แล้วตลกแปลว่าเพื่อความบันเทิง นะ stand-up comedy มันชัดเจนอยู่แล้ว นะพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พี่เดย์ด้วยนะครับถ้ารักพี่เดย์ก็นะเพราะฉะนั้น ตลกแบบโน้สอุดมเนี่ยถึงแม้จะใช้คำหยาบคำเสียดสี นะแดกดันประชดประชัน นะครับมันก็เป็นลักษณะของตลกอยู่แล้วมันก็ต้องพูดคำหยาบ นะเสียดสีแดกดันเป็นเรื่องปกติจะพูดคุณผมคุณครับผมครับใครจะไปดูท่านล่ะครับ เพราะฉะนั้นการแสดงตลกแบบโน้สอุดมตลกแล้วทำมาหาเงินได้ ทำให้เศรษฐกิจมันเกิดการเคลื่อนไหว และมีรายได้เมื่อมีรายได้ก็เอามาเสียภาษีดีกว่าไอ้นักการเมืองที่ทำเป็นตัวตลกไอ้พวกนี้ก็คือไม่มีสาระเลย วันๆเนี่ยปัญหาเศรษฐกิจปัญหาประเทศชาติเยอะแยะมากมายเช่น ปัญหาราคาน้ำมันแพงนี่กำลังจะขึ้นอีกแล้ว ปัญหาแก๊สแพง ปัญหาค่า ไฟแพง ปัญหาคนตกท่อ นะเต็มบ้านเต็มเมืองปัญหาฝุ่นพิษเศรษฐกิจตกต่ำคนไม่มีงานทำ นะ แล้วก็อะไรเยอะแยะทุจริตคอร์รัปชันฝากตลกทางการเมืองไปดูแลด้วย กินเงินเดือนจากภาษีแต่งานไม่ทำ โน้สอุดมไม่ได้กินเงินเดือนจากภาษีหาเงินใช้เองแสดงตลก พอมีรายได้ก็เสียภาษีผมว่ามันมีคุณค่าดีมีราคากว่าพวกนักการเมืองที่ทำตัวเป็นตลกทางการเมือง ผมไม่ได้ว่าใครนะ อย่าร้อนตัวนะบางคนพอบอกปุ๊บ นักการเมืองที่ทำตัวเป็นตลกทางการเมืองแบบไม่มีใครหรอกกูเองนี่แหละอย่าร้อนตัว อันนี้ผมพูดถึงพฤติกรรมแบบกว้างๆถ้าพี่น้องประชาชนเห็นด้วยกับผมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับนะพี่เดนี่ตรงไปตรงมานะชีวิตเราอยู่กับความจริงและยิ่งเราอยู่กับโซเชียลเนี่ยจะมาโกหกตอแหล นะโกหกตอแหลไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเมื่อคุณโกหกตอแหลอยู่ในโซเชียลแล้วเนี่ย digital footprint หรือคลิปวิดีโอใน YouTube เนี่ย มันอยู่ตลอดไปอ่ะ คุณโกหกครั้งแรก นะต่อมาครั้งที่สองคุณก็เปลี่ยนคำพูดโกหกครั้งที่สอง นะตอแหลครั้งแรกเปลี่ยนมาตอแหลครั้งที่สอง การตอแหลของคุณในเรื่องเดียวกันเนี่ย มันก็อยู่ในคลิปวิดีโอตลอดกาล ที่เขาเรียกว่า digital footprint นะ digital footprint มันก็คือคลิปวิดีโอมันก็อยู่ในYouTube ตลอดไป ตอนหาเสียงก็พูดอย่างนึงพอได้เป็นรัฐบาลพูดอย่างนะโน้สอุดมเขาก็เลยเสียดสีนักการเมือง ที่ชอบโกหกตอแหลกับประชาชนว่า นะ อยู่ดีกินดีอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะและก็อะไร เลิกตอแหลไปพร้อมๆกันค่ะนะมันเป็นเรื่องจริง เขาเสียดสีสังคมเสียดสีนักการเมืองที่ทำตัวเป็นตลกทางการเมือง คือพูดเรื่องเดียวกันหลายๆครั้งไม่เหมือนกันอะนะเรื่องเดียวกันพูดหลายครั้งไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเนี่ย นะ ถ้าเป็นคดีอยู่ในศาลก็ติดคุกเราก็เห็นอยู่แล้วทางภาคอีสานเนี่ยมีอยู่คนหนึ่ง คดีถูกกล่าวหาว่าพรากเด็ก นะมีจำเลยคนหนึ่งถูกกล่าวหาว่าพรากเด็ก นะเหตุการณ์เดียวกันพูดหลายครั้งไม่เหมือนกันความจริงพูดหลายครั้งไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ติดคุกก็ติดโดนไป20 ปี นะกับจำเลยคนหนึ่งคดีพรากเด็ก นะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณโน้สอุดมเสียดสีทางการเมืองเพราะอะไร อยากจะจุดประกาย ignite จุดนะจุดประเด็น แล้วก็ inspire สร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องประชาชนว่าเฮ้ย วันหน้าถ้าคุณจะเลือกนักการเมืองคนหนึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคุณจะเลือกคนที่มันตอแหลไหม เขาเลยบอกว่าเลิกตอแหลไปพร้อมๆกันค่ะนะครับ เพราะคนเราเนี่ยถ้าไม่รักษาคำพูดโกหกตอแหลหลอกลวงประชาชนมันควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปไหม ในเมื่อแม้กระทั่งประชาชนซึ่งเป็นคนที่เป็นเจ้าของอำนาจ เป็นเจ้าของอำนาจ นะ เวลาคุณไปขอคะแนนเสียงเขา คุณกลับไปไงไปโกหกเขาว่าคุณจะทำแบบนั้นแบบนี้ คุณจะไม่ทำแบบนั้นแบบนี้ฝรั่งเขาบอกคุณจะดูแบบนี้คุณจะ don't แบบนี้ do กับ don't do กับ do not นะปรากฏ สิ่งที่คุณไปหาเสียงไว้พอถึงเวลา คุณได้รับเลือกตั้งมาคุณทำตรงกันข้าม นะ เมื่อคุณเป็นคนตอแหลเนี่ยแล้วคุณไม่ได้ตอแหลครั้งเดียวคุณตอแหลต้องไม่รู้กี่ครั้ง นะแถลงข่าวก็ตอแหลจัดดีเบตก็ตอแหล ไลฟ์สดก็ตอแหลเดินสายหาเสียงในต่างจังหวัดทุกจังหวัดคุณตอแหล นะจนใน TikTok เนี่ย เขาล้อเลียนคุณแล้วก็บอกตอแหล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 คือคุณตอแหลนับครั้งไม่ถ้วนแล้ววันดีคืนดีคุณกลับมายืนอยู่บนสแตน แล้วก็ตอแหลอีกครั้งหนึ่งใครจะไปเชื่อคุณล่ะครับ นะ มันไม่มีใครจะเชื่อหรอกถ้าเรา โกหกตอแหลแล้วมันจบแล้วแล้วคุณตอแหลต้องไม่รู้กี่ครั้งโกหกประชาชนครั้งแล้วครั้งเล่า นะเมื่อเช้าผมยังโพสต์ไปที่ Facebook ของผมเนี่ยโพสต์ว่าอะไร ผมตื่นขึ้นมาผมก็หาข้อมูลอะไรต่างๆเพื่อที่จะทำการไลฟ์สดทำการบ้านคุยกับแหล่งข่าวคุยกับตำรวจคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ ผมก็ไปสะดุดคำพูดอยู่คำหนึ่งที่เขาบอกว่า ประเทศไทยถ้านักการเมืองพูดความจริงทุกเรื่อง ป่านนี้ประเทศไทยเจริญไปนานแล้วไม่ต้องมาวิกฤตตกต่ำแบบนี้แล้วครับ เศรษฐกิจตกต่ำทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะที่ผ่านมานักการเมืองไทยมันโกหกตอแหล ถ้านักการเมืองไทยเนี่ย นะ พูดความจริงทุกอย่างนะประเทศไทยเจริญไปนานแล้ว ผมก็ไปหาข้อมูลมาเฮ้ยคำนี้ดีว่ะอยากจะเตือนสตินักการเมือง ที่ชอบตอแหลทั้งหลายว่า ถ้าพวกคุณพูดความจริงเนี่ยประเทศเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าไปนานแล้วตอนนี้เป็นไงเศรษฐกิจตกต่ำ ประเทศวิกฤตจนต้องเอาเงินภาษีมาแจกครับ รัฐบาลเป็นคนพูดเองรัฐบาลเศรษฐาพูดเองบ้านเมืองเราตอนนี้วิกฤตหนักแล้ว นะคน อยู่ในช่วงข้าวยากหมากแพง เศรษฐกิจตกต่ำอัตราการเจริญเติบโต พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้ ถ้าเลือกเพื่อไทยเนี่ยอัตราการเจริญเติบโต 5% ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ 1.7 1.9 นะครับเศรษฐกิจตกต่ำตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆรัฐบาลเพื่อไทยก็พยายามแก้ปัญหาแต่ยังแก้ไม่ได้ นะครับบ้านเมืองวิกฤต นะต้องเอาเงินภาษีมาแจกเพราะว่าทุกคนเดือดร้อนกันทั่วหน้า นะ บ้านเมืองไม่เจริญก้าวหน้าเพราะนักการเมืองไม่ได้พูดความจริง นะครับนะพอมีคนพูดความจริงอย่างโน้สอุดมขึ้นมาก็ไปทำเป็นดัดจริตรับไม่ได้ โยงนู่นโยงนี่โยงนะอะไรต่ออะไรต่างๆโยงไปหมด นะแล้วก็เสร็จแล้วก็โยนขี้ให้โน้สอุดม ทำไปทำมาพอโยนขี้ปุ๊บขี้แม่งเด้งกลับมาที่ตัวเองตอนนี้ก็แบบ <coughs> จะ เอาทัวร์ไปลงโน้สอุดม นะครับ นะครับ นะ เจ้าทัวร์ไปลงโน้สอุดมแต่ปรากฏเป็นไง นะทัวร์แม่งกลับไปลงที่ตัวเอง เป็นไงฮะ เจ้าทัวร์ไปลงเขาแต่ทัวร์กลับมาลงที่ตัวเอง นะฮะเป็นไงตอนนี้ ไปด่าเขาทำไมทำมานี่ทัวร์ลงตัวเองหมดเลยยับ นะส่วนโน้สอุดมที่โดนด่าโดนอะไรต่างๆรวยเอารวยเอาเรตติ้งก็ดีเอาดีเอาเพราะอะไรเพราะเขาทำความดีเขาทำมาหากินโดยสุจริตเขาไม่ได้คดโกงไม่ได้รับเงินใต้โต๊ะ ไม่ได้กินข้าวหัวคิวเขาใช้ความรู้สติปัญญาเขาก็รวยเอารวยเอา Netflix ก็รวยเอารวยเอา นะ รวยคนก็เป็นไงเข้าไปสมัครกันไงใครที่ไม่เคยรู้ก็อยากรู้เขาก็รวย Netflix ก็รวย นะอัตราการเจริญเติบโตก็ดีไปหมด คนดูโน้สอุดมก็มากขึ้นแต่ไอคนที่ไปด่าเขาขี้ไปโยนเขาคนก็ด่าทอเสียหายนะครับวันๆเนี่ยนะครับไม่ต้องทำอะไรนะ เนี่ยนะครับอยู่ดีๆเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลยก็ไปไงไปว่าเขา ไปใส่ร้ายเขามาตรา112บางคนไปใหญ่ครับเดินทางไปแจ้งความ หาว่าเขาเนี่ยหมิ่นสถาบันมาตรา112หมิ่นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เวลาคุณจะไปแจ้งความนะครับว่าใครนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคุณต้องพิสูจน์ก่อนนะครับความจริงคืออะไรและความเท็จคืออะไรถ้าคุณรู้อยู่แก่ใจ มันไม่มีความจริงไม่มีความเท็จเขาก็เล่นตลกเพื่อความบันเทิงไม่ได้มีเจตนาร้ายกับใครเนี่ยแล้วคุณไปแจ้งความเขาไม่ว่าคุณจะเลี่ยงว่าตรวจสอบหรืออะไรต่างๆมันทำให้สังคมหรือคนทั่วไปเข้าใจว่า เขาเป็นคนไม่ดี เนี่ยประชาชนเข้าใจว่าเขาเป็นคนไม่ดีคุณถึงต้องไปตรวจสอบอย่างนั้นอย่างนี้เขาแล้วก็บางครั้งเนี่ยคุณก็ตรวจสอบไปเรื่อย บางเรื่องก็ไม่ได้มีสาระก็ตรวจสอบไปเรื่อย นะ อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆพฤติกรรมหลายๆอย่างเนี่ยมาประกอบกันแล้วเนี่ยแสดงให้เห็นว่า คุณมีเจตนาที่จะ ทำลายชื่อเสียงเขาโน้สอุดมเนี่ยเขาก็สามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้ทั้งทางแพ่งและทางอาญา ถึงแม้คุณจะอ้างว่าตรวจสอบไม่ได้แจ้งความแต่พฤติกรรมที่คุณ ไปยืนไปแถลงข่าวที่นั่นที่นี่อะไรต่างเนี่ยมันทำให้คนเข้าใจว่า เขาเป็นคนไม่ดีเขาก็เสียหายมันคือการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม นะโดยการโฆษณา นะครับ นะครับมันคือการใส่ความไงคือการใส่ร้ายถึงแม้คุณจะเลี่ยงคำเพื่อให้ไม่ต้องติดคุกติดตารางว่าตรวจสอบเนี่ยก็ไม่ได้ นะ สมัยเนี้ยคนกินข้าวหมดแล้วยุค 5G เนี่ย นะครับคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาฉลาดเขารู้ว่าใครพูดความจริงความเท็จเหมือนที่ขณะที่ผมกำลังพูดเนี่ยเขาก็รู้ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยกำลังพูดความจริงหรือความเท็จ นะครับ คือคนสมัยเนี้ยโดยเฉพาะถ้าเราอยู่กับโซเชียลเขาต้องการความจริงอะไรก็แล้วแต่ความจริงถ้าเป็นความจริงนะคนก็รับฟังได้ นะฮะก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่เดกันด้วยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเนี่ยโน้สอุดมนะครับไปดูนะฮะถ้าใครไปร้องเรียนคุณตรวจสอบไปแจ้งความคุณนะ ถ้าคุณเสียหายนะครับคุณปรึกษาทนายแล้วก็ดำเนินคดีคนเหล่านี้มันจะขยาด บางคนก็เป็นนักร้องบางคนก็ร้องไปตบทรัพย์ไปบางคนก็ร้องไปไถไปบางคนก็รับจ้างร้องเรียน ทำงานเพื่อเงิน นะบางคนก็ทำงานเพื่อชาติมันมีหลายอย่าง ทำงานเพื่อชาติ นะรับจ้างร้องเรียนก็มี นะร้องไปไถไป นะถ้าไถเสร็จก็หยุดร้องก็เอาเรื่องใหม่ต่อก็มี นักร้องเนี่ยเราต้องดูกันไปนานๆนะ นักร้องในตำนานหลายคนก็ร้องไปร้องไปสุดท้ายก็กลายเป็นร้องไปไถไปไถไปไถมาเขาก็บันทึกเสียงโทรศัพท์ไว้ นะ สุดท้ายเขาก็เอาคลิปมาปล่อยสุดท้ายก็ นะ จากนักร้องในตำนานก็จะกลายเป็นนักร้องติดคุกนานๆไป นะติดคุกนานไป ก็โดนข้อหาตบทรัพย์เสียงเสริงชัดเจน นะร้องไปไถไปมันมีหลายอย่างร้องเพื่อชาติก็มี นะก็มีหลายอย่างร้องเพื่อชาติไทยร้องเพื่อชาตินี้ ร้องเพื่อชาติหน้า มันก็มีหลายอย่าง นะครับรับจ้างร้องเรียนจากฝ่ายการเมืองก็มี นะอยู่ฝ่ายรัฐบาลก็รับจ้างมาแล้วก็ร้องเรียนฝ่ายค้าน นะหนีทหารบ้างละ มีเมียน้อยบ้างละ เตะเมียบ้างละอะไรต่างนะก็ไปเล่นเรื่องส่วนตัวเขาเมาแล้วขับบ้างละนะก็รับร้องเรียนจากทางฝ่ายรัฐบาล เนี่ยมันมีหลากหลายนะครับในบ้านเมืองเราก็ต้องดูนะ เราติดตามดูแล้วเราก็ต้องคิดเนี่ยฟังรายการพี่เดก็จะให้ข้อคิดตรงไปตรงมาโดยเฉพาะเรื่องกฎหมายสบายใจ นะครับ ก็กระแสของโน้สอุดมก็ยังคงได้ไปกันทั่วๆนะก็อย่างที่บอกละ ตลกก็คือตลก นะ ต้องมีการเสียดสีมีคำหยาบมีบูลลี่ อย่างผมเองก็ยังโดนเอาตลกเอาไปบูลลี่เนี่ย นะครับนะ มันเรื่องธรรมดา คุณจะไปคิดอะไรมันคือตลก อย่างนั้นต่อไปคณะตลกต่างๆนี่ก็แสดงอะไรไม่ได้ปลอมตัวเป็นพระเป็นตำรวจบ้างแซวตำรวจบ้างแซวนักการเมืองบ้างก็ติดคุกกันหมดเลยครับ ใจกว้างๆหน่อย อย่าปล่อยพลังลบอย่าอะไรเยอะ นะครับอันนี้ก็พี่เดให้ข้อคิดกันนะครับสบายๆ